ฉันอยากเห็น Ghost Rider โอ้ เราจะได้ โอเคครับ สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในรายการ MCK Channel หรือเรียกว่า MC สกวยหัวเคบ MC สเคบหัวกล้วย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  ก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานเนื่องจากว่า ผมไม่มีโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์แม่ แล้วก็ที่มาแคสเพราะว่าไม่อยากให้คุณผู้ชม แบบเบื่อมึงไม่มาแล้วอ่ะแบบเบื่อนิดหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเพิ่มแสงแป๊บนึงนะ คือมันมืดมากตอนนี้ โอเค ขอเพิ่มสุดๆเลย โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรก แล้วก็ ใน Minecraft 1.1.0 นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องมาเอาชีวิตรอดใหม่ เราก็ต้อง แบบทำอะไรใหม่ๆบ้าง แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันมืดมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่มันมืดมาก แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง โอเค ปิดห้อง โอเค มันมืดหรือว่าผมอยู่ในที่มืดเองวะเนี่ย ผมอยู่ในที่มืดเองแหละ ก็ วันนี้นะครับ ก็จะมา น่าจะได้ยินเสียงรถ ใช่ เป็นไง วัยรุ่นแถวบ้านผม โอ้โห สุดยอดเลย พวกนี้มันมานแท้ๆ โอเค ตอนแรกอะผมลง texture pack อะ เอ้ย ลง shader ภาพสวยอะ แต่ว่า มันกระตุก โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอะ มันก็มีกระตุกบ้าง ผมเลย กลัวคุณผู้ชมจะ รำคาญอะไร โอ้โห กระตุกจัง ไม่อยากดูก็ไม่ลงนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะ จะรีวิวให้ฟัง แล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะลองทดลองใช้ดู เผื่อมันจะดี แล้วก็จะฟังเสียงคอมเมนต์ให้มากที่สุด โอเค part นี้เราอาจจะได้ มา สร้างบ้านกันด้วยนะ ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินกับระบบนี้เท่าไหร่ โอ้ย โอเค โอ้โห โอเค โอเค ฮะ what มันควรจะได้ไม้แล้วนะ โอเค what บั๊กหรือเปล่า what อ๋อ เข้าใจ มันไม่ได้บั๊กหรอกครับ ผมนี่มั่วเอง โอเค โอเค โอ้โห กว่าจะได้ เป็นการลำบากมากเลย ก็เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่งครับ เป็นการท้าทายที่เราจะลองเล่นแบบนี้ดู มันอาจจะ work ก็ได้ให้เหมือนคอมมากที่สุด โอเค ตัดไม้กันต่อเลย ตัด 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 โอเค ก็ผมอยากจะบอกว่า เราจะ part แรกเนี่ย เดี๋ยวผมขอ spoil แหลกไว้ก่อนเลยนะว่า part แรกเนี่ย อาจจะสร้างบ้านก่อนก็ได้ วางโครงบ้านอะไร เพราะผมเป็นคนพวกชอบสร้างบ้านอยู่แล้วไง ก็คือ พอสร้างบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็จะทำฟาร์มพวกฟาร์มข้าวก่อนนะ ขอ spoil แหลกไว้ก่อน แล้วก็ทำพวกฟาร์มสัตว์ไว้ก่อน แล้วก็จะทำต่างๆ แล้วก็จะสร้างเมือง เอ้ยไม่ใช่ดิ ก็จะทำต่างๆไปอีก เดี๋ยวผมจะพยายามดูคลิปเอาชีวิตรอดของพวกพี่แท็กเกอร์ พี่ออไอพี่อะไรต่างๆ พี่พวกแคทเกม Minecraft ก็จะเอามาปรับใช้ดูนะ ก็ช่วงนี้ก็ฟังเสียงนกเสียงกาไปก่อน แล้วก็เสียงรถยนต์ด้วย <laughs> ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่มันมีเสียงรบกวนแบบนี้ เพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่อำนวยจริงๆ แล้วก็กลัวคุณผู้ชมหายไปด้วย ผมก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ขอ spoil แหลกเรื่องช่องไว้ก่อนเลย ว่าผมรับทำแบนเนอร์นะ เดี๋ยวลงคลิปอีก รับทำแบนเนอร์ เดี๋ยวตัวอย่างแบนเนอร์ก็ดูตรงนี้เลย เป็นไง พอได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปชี้แจงเรื่องรับทำแบนเนอร์อีกที ก็ต่อไม้ที่เราเน้นเนี่ย ผมขอเป็นไม้โอ๊กแล้วกันนะ โอ้ สวัสดีเจ้ากระ ตะวันเริ่มตกดิน โอเค ผมยอมรับความจริง ว่าเราต้องตายคืนแรก โอ้โห มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากครับ ตะวันตกดิน ถ้าผมเปิด shader เนี่ย มันจะหายังไงเนี่ย ภาพมันโคตรสวยอะแบบใบไม้ขยับอะแล้วก็ท้องฟ้านี่โอ้โหสุดยอดมาก ปึ๊บ อ๋อ แหลกนิด นี่ขนาดไม่ลง shader ยังแหลกนะ โอเค เอาดินมาทำไมวะ โอเค วางก่อน ก็เดือนเมษาฝนตกเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ที่บุรีรัมย์ ทำให้อากาศหนาวมาก โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมผมขอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ขอปรับแสงก่อน ยอมรับความจริง ว่าพี่ทิ้งเมียไม่ได้ อะไรน้องยอมรับได้ไหม โอเคครับก็หลังจากที่ปรับแสงก็มองเห็นขึ้นเลย เพราะว่า ผมเพิ่งโหลดภาคนี้มาไง แล้วก็ยังไม่ได้ปรับแสงปรับอะไรสักหน่อย ก็เรามา เฮ้ย ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรวะ ไม่รู้ มีทรายโอ้ทำเลดีครับ สวัสดีลุงแซะไอ้ลุงซอมครับ ลุงซอมครับ แล้วก็เราจะไปหาลุงแซมครับ เมื่อลุงแซมเจอลุงซอมกัดก็จะกลายเป็นโอ้อีหนู โอ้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 อีหนูอีหนูอีหนูพี่ขอโทษอีหนูอีหนู โอ้ยอย่าตามพี่ โอ้โหอีหนู โอ้โหวิ่งเร็วด้วย โอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลย โดนแล้ว เกือบโดน ไม่งั้นนี่ โอ้โอ้สแลกแหกขาดเลย โอเค อีหนูอยู่ไหน โอ้โห มึงยังตามมาอีก โนโนโน พี่แนะนำนั้น หนูไปนู่นเลยไป มาให้พี่ตีซะ เดี๋ยวนี้ ทำพี่ไม่ดี เมื่อกี้แม่ผมตัดผมให้น้องผมนี่โอ้เป็นทรงที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับคนผมสั้นมากเลย มันตัดหน้ามา โอ้โห หน้ามานี่กลายเป็นหน้าหมาเลย โอเค ครั้งสุดท้าย โอ้โห หนู ว่ะ หนูต้องตี4ครั้งเหรอ พี่ขอโทษ ครั้ง4 อ้าว ไม่ตาย 5 เอาไม่ตาย 6 7 โอ้โห ไม่ตาย 8 โอ้โห ไม่ตาย 9 จึ๊บ ปั๊บ โอ้โห ปุ๊บปั๊บ เสียบ ไม่ใช่เสียบ ปุ๊บปั๊บ ตีเป๊บ โอ้โห เราตัวใหญ่ของมัน เราเสียเปรียบนะครับ ตัวเล็กนี่ได้เปรียบนะครับ โอเค น้อง พี่ขอโทษด้วย โอเค ดำแปว โอเค เมื่อสว่าง เมื่อผมปรับไปให้มันสว่างขึ้นก็น่าจะดูถนัดขึ้น แล้วก็มองเห็นขึ้น เมื่อกี้ถ้าผมไม่ปรับนะ โอ้โห ตายแล้ว พอมองอะไรไม่เห็น เดี๋ยวเราจะ คราฟเสียก่อน คราฟเสียก่อน โอ้ย <coughs> อีอีตะมุตะมิ โคคิโคคิ ปุดปุดปะปะโอเค ต้องครับ โอเค โอเค อย่างนั้นแหละ โอเค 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 ผมน่าจะคุ้นเคยกับมันได้แล้วมั้ง โอเค ผมจะทำอันนี้ก่อน ที่ขุด โอเค โอเค โอเคครับ มากันเลย ฮะ สเกล โอ้โห สเกลลิตัน โอ้โหน่าอยู่ตรงนั้น โอเค เรามาหาหินสลินหินก่อน มีแต่ อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย จำไม่ได้ ผมต้องไปเปิดคำศัพท์อ่านใหม่แล้ว โอเค โอเค ลุงแซมอยู่นั่น ไอ้ลุงซอม ลุงซอมแซน โอ้โห เป็นชื่อที่ โอเคครับ หลังจากที่ เมื่อกี้เจอ ไอ้เหมืองพอดี โอเค ก็ขุดกันต่อ ผมไม่ต้องการเยอะ ต้องการไม่กี่อัน เท่านั้น เพราะว่า ผมไปศึกษามาแล้วว่า หินไม่ เราควรเอามาน้อยๆก่อน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่แบบไม่มี โอ้โห แล้วก็ต้องกลับบ้านก่อน กลับบ้าน โอ้โห อาหาร ผมขอโทษนะครับ ผมขอกินเนื้อลุงหน่อย โอเค หมดแล้ว โอเค เราได้มา 14 บล็อก โอเค เจ้าไก่ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่เจ้าต้อง เดี๋ยว ผิดมุก ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่เจ้าต้องมาเป็น ทรัพยากรให้ข้า เดี๋ยว โอ้ ผิดทางแล้วคุณ โอ้โห หลง หลง หลงนะเนี่ย ผมว่าผมหลงนะ เสินหลงแล้ว เสินหลง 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 โอ้ ตรงนี้จำได้ นี่ไง ไม่หลง ไม่หลง เกือบหลงแล้ว โอ้ นี่ไงบ้านเรา โอเค ตรงนี้ แล้วก็ ผมจำได้ว่าผมวาง เขาเรียกว่า โต๊ะคราฟไว้แถวนี้นะ แถว creeper เนี่ย พี่ creeper creeper ครับ พี่ creeper การสู้ creeper แบบผม ตีไม่ยั้งครับ ตีไม่ยั้ง โอ้ โอ้โห ผมลืมไปว่าผมไม่ได้ใช้ดาบ ตีไม่ยั้งเป็นทางเลือกที่ห่วยแตกมาก โอเค เราจะตายในเร็ววันแน่นอน เพราะเราไม่มีทรัพยากร ก่อนอื่นเราต้องหาตัวคราฟก่อน ตัวคราฟเราอยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ my god ดาเมจ ดาเมจรู ดาเมจ ดาเมจตัว โอเค แชมป์ PVP อยู่นี่เว้ย อย่ามาหยองกับแชมป์ PVP โอ้ย ปัดซบเว้ย ไปตายซะสัตว์ โอ้ย ให้พูดคำหยาบหน่อยเว้ย โอเคครับ คืนแรกเราก็ตาย1ครั้งนะครับ โอเค เป็นประสบ เป็นเขาเรียกว่าสถิติที่งดงามมาก โอ้นะ โอ้น่ะ พี่ผมเล่นโหมด normal นี่ถ้าเล่นโหมด hard นี่กูจะตายก่อนไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห creeper โดน creeper โอ้น้องพี่โอ้ผมต้องระวังน้องเขียวให้มากที่สุดนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาอุดก็ได้ โอเคน้อง creeper โอ้โหนี่คุณไม่ได้เล่นโหมด hard นะเว้ย เห็นใจตูหน่อยเว้ย นี่ตอนแรกผมปรับเป็นโหมด hard นะเนี่ยแต่ผมว่าโอ้โหมันโหดเกินผมเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวไม่ไหวครับ แบบยังไงไม่ค่อยเก่งอะ เลยต้องมา เล่นโหมดนี้ก่อน โอ้โหผมว่าผมต้องรอให้มันช้าครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมึงไม่ตามกูเป็นเงาเลยแล้ววะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโอ้หยุดทำไม หยุดได้หรือเปล่าข้ามเกาะไปไหมโอ้โห อี ตามเป็นเงาเลยครับ คลิปเงาครับคลิปเงาครับไม่ใช่ creeper โอเคครับแล้วค่อยตัดไปตอนเช้าแล้วกันนะ เอาละครับกราบสวัสดียามเช้าของวันใหม่นะครับก็หลังจากที่โอ้อย่าเข้ามา โอ้โหดีระเบิดในน้ำ โดนวันนี้โดน3รอบแล้วเนี่ยโดน creeper ระเบิดเนี่ยโอ้โห รีบข้ามไอ้รีบเช้า เร็วฉันอยากเห็น Ghost Rider โอ้เราจะได้ ตายอีกแล้ววันนี้กูตาย2รอบเลย โอ้ย เฮ้ยตาย3สิวะโอ้โห เป็นอะไรที่โอ้โห โดนเปอร์ระเบิดด้วย น้องเปอร์โอ้มึงลุกเป็นไฟสายสัตว์ โอ้โห เจ็บใจ โอ้โห มึงยังมีหน้ มัน นี่ จำได้ไหม MC สคอยหัวเคฟนะเว้ย MC สเคฟหัวค่อยรู้จักปะรู้จักปะโอ้ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยถอย ถอยทัพครับถอยทัพกลับศึกครับ มาเป็นขบวน โอเคตรงนี้เรามาขุด ขุดหินนะครับ มาร์กจุดไว้ดีๆ โอเค เรามีของที่ต้องรักษา เงินและทรัพย์สิน ไปตายซะ ตายซะโอเค เย้ฆ่าได้โอ้โห ดู โอ้โหวันแรกผมก็ทำหลุมไว้หลายหลุมแล้ว โอเคเรามาอุดเอ้ยอย่าเพิ่งอุด โอเควันนี้เรามาหาทรัพยากรก่อนนะครับเรายังไม่สร้างบ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเอาหินก่อน เดี๋ยวผมวางโต๊ะคราฟไว้แถวไหนวะ โอ้โหลืมเลย แย่จริง ลืมโต๊ะคราฟ แย่จริง โอ้โห โต๊ะคราฟ โต๊ะครับผมลืมโต๊ะสุภาพโต๊ะอะไรของมึงวะโต๊ะคราฟครับโอ้โห เอาไปเต็มๆเลย ขอโทษ นัว พอดีเพิ่งกิน น้ำอัดลม ลมอัดน้ำ โอเคเดี๋ยวค่อยตัดไปตอนที่เราเจอโต๊ะคราฟแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ไม่เจอโต๊ะคราฟครับแต่เราได้คราฟใหม่ครับซึ่งมาหาหินกันต่อเลยหาทรัพยากรกันต่ออย่าว่าเจอโต๊ะคราฟอีกนะ โอ้โหโอ้โหลืมไป อาหารก็จะหมด เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเป็นการเอาชีวิตรอดที่โอ้โหหอตอมาก โอเค เราควรตัดหินก่อน ขุดหินไม่ใช่ตัดขุดหินดิโอ้โห ผมเริ่มสโมกแล้วเอ้ยไม่ใช่ผมเริ่มเมาแล้ว ตัดไปจึ๊บ อ่ะจึ๊บอ่ะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค ตัดเป็นหลุมทอดยาว ยาวทอดหลุมโอ้ยเดี๋ยว พยายามขุดไปเรื่อยๆขุดไปแบบว่าไร้จุดหมาย ขุดไปเพื่อเอาทรัพยากรได้มากที่สุดเพื่อมาแข่งขันกันนี่นะ โอเค ผมจะขุดตรงนี้ โอเค ไม่มีใครสามารถห้ามผมได้เพราะผมเล่นคนเดียว ใช่ไหมแจ็ค แจ็ค มึงอยู่ไหน เฮ้ย พวกมึงไม่มาเล่นกับกูเลยวะ โอเคครับ ซึ่งผมจะ เดี๋ยว อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อาหารจะหมด แล้วเดี๋ยวจะอด ผมว่าตั้งทำเลแถวนี้แหละ เพราะว่าแถวนี้ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าดู โอ้โห แต่ว่าเต็มไปด้วยหลุมดิ โอเค เก็บไม้สักนิดชีวิตจะได้ มีภัย <laughs> โอเค โอเค เราจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะ ตรงเนี้ย โอเค มันโล่งดี ผมเลือกทำเลแถวนี้แหละ ผมหวังว่าคงไม่ผิดหวังกับมันนะ โอ้ ไม่ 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 ควรสร้างบ้านไกลๆเข้าไว้ โอเค ตรงนี้เลย โอเค ตรงนี้เลย แต่ก่อนอื่นขอตัดไม้นี่ มันไส้มันไส้เหลือเกิน เห็นแล้วอยากตัด โอเค โอเค แล้วผมจะบอกนะครับ การตีให้เป็น ได้ อะไรวะ เขาเรียกอะไร damage อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวจะบอกการตีของมันนะ ไปขอตัดก่อน โอเค ให้ตีอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นครับ craft ก่อน craft ก่อน craft เลย เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะปึ๊บ อ่ะปึ๊บ โอเค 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 ให้คราฟอย่างนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยว เก็บ โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยว ดาบผมอยู่ไหน อ๋อ ดาบกูทิ้งไปแล้วหรือไงวะ เดี๋ยว อ้าว งงเลย ผมนี่งง เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องไอ้ครับ ไอ้นี่ก่อน โอ้ โอ้ น่ะ มั่วไปหมด โอ้ วันนี้เป็นอะไร วันอะไรวะ โอเค แล้วก็ ดาบ โอเค ของนี่ครับ ให้กระโดดตีนะครับ ไม่ใช่ว่ากระโดดแบบนี้ กระโดดปุ๊บแล้วก็ตีครับ แต่ให้กระโดดลงแล้วก็ตีครับ เดี๋ยวให้แกะมันโตก่อน โอเค เราจะฆ่าวัวก่อน เพื่อบรรเทาชีวิต โอเคครับ ให้ทำแบบนี้ครับ กระโดดเลยเดี๋ยว โอ้ ผิดพลาดก็พังไป นี่ครับ สมมุติไอ้ตัวนี้ครับเป็นวัวครับ ให้กระโดดแล้วก็ตี กระโดดลงตี กระโดดลงตีครับ มันจะให้ damage เราเยอะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยครับ เตาเผาก่อน อ๋อ ไม่ได้เล่น Minecraft PC นานแล้ว ก็เกือบลืม คอมผมกากครับ ผมเลยต้องลบ Minecraft เพื่อแลกกับ The Sims ผมมันเลวไหมครับ โอ้โห ลบ Minecraft แลก The Sims โอเค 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 วางไว้ตรงนี้ โอเค โอ้ โอ้ปึ๊บ แล้วก็ต้องคราฟกล่องไว้ก่อน เผื่อตาย เฮ้ย เดี๋ยวมาใส่อะไรในช่องนี้เนี่ย บ้า ตาบ้า ว่าจะหาแฟนมาแคสครับ เดี๋ยวลืมไป รับสมัครแฟนครับ ใครสนใจเป็นแฟนมาแคสเกมกับผมบ้างครับ ช่วงนี้นักแคสเกมเขาพาแฟนมาแคสกัน อิจฉามาก โอเค โอเค ต้องการแค่2กล่อง ได้ยังซี่แหละ โอ้โห คือหลาย ขอโทษด้วย ช่วงนี้เรอบอยนะ พอดีว่าลุงปวดคอ ลุงมันเกี่ยวอะไรกับคอเนี่ยลุง โอ้โห ไม่เข้าใจหรอกไอเด็กๆ โอเค โอเคครับ โอ้ มีลาด้วย โอ้ โชคดีเกิดมาเจอลา ทำไมล่ะ เดี๋ยว ผมไม่เก็ตมุกว่ะ ไม่เก็ตมุกตัวเองมากเลย โอเค ตรงนี้ไว้ก่อน ต่อไป เดี๋ยวเราคราฟก่อน ขอคราฟก่อน Smoke we and we ไอ and we อะไรวะ มันร้องว่าไงวะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ พอเรียนผ่านๆ Smoke we and we เอ้ย เดี๋ยว เก็บอันนี้ผมจะอะไรทำอะไรให้ดู โอเค โอเค จัดของเรียบร้อย ผมไม่ชอบไม้มากเลยอ่ะ ก็คือแบบไม้มันกากมาก คือมันกากมากๆเลย ดังนั้นเราจะไม่ใช้ไม้ครับ เราจะโยนมันทิ้ง โยนมันทิ้งไป ปล่อยให้ไหลไป อ้าว โอเค โยน โอ้ อีอีตะมูตะมีคุคิคุคิ ค้างค้าง ผมไม่อยาก live stream สดเลยอ่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรวะ อะไร น้องมีนา พี่มาร์คคะค้างให้ดูหน่อยครับ โอ้โห ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะจะค้างให้ฟัง ผมไม่ชอบค้างอ่ะ <gasps> ผมไม่ชอบมากเลย <laughs> โอเคครับ ตัดไป คุณรู้ไหมครับว่าต้นโอ๊กเนี่ยมันคือต้นอะไร คำตอบคือต้นแอปเปิลครับ ไม่เชื่อคุณก็ลองขุดดู แล้วมันจะมีแอปเปิลหล่นลงมา <laughs> นั่นแหละครับ มันคือต้นแอปเปิล นี่คือความลับของต้นโอ๊กครับ หลายคนอาจถามว่า อ่ะพี่ต้นโอ๊กมันคืออะไรอ่ะ มันคือต้นแอปเปิลครับน้อง โอเค มีใครพอจะเป็นอาหารให้ฉันไหมเอ้ย เดี๋ยว เนื้อลา ไม่ดีกว่าค่อยขับเอ้ยเดี๋ยวมันขับไงโอ้โอ้เดี๋ยวค่อยไปดูมันก็ได้โอเคฆ่าหมูก่อน กระโดดตีครับกระโดดตี เอา แหลก โอเค กระโดดตีโอเคโอ้ได้ต้อง3เนี่ย โอ้แต่นี้เราไม่ได้กระโดดตีครับแล้วก็จะผ่านค่ำคืนที่2ไปเราก็ยังไม่มีท็อต โอเคเราต้องสร้างบังเกอร์ไว้ก่อน โอเคครับเผาเนื้อ รออะไรครับเผาเลย เดี๋ยวผมขอ ทำทรัพยากรเล็กๆน้อยๆ โหยหาความรักความเมตตาโอเคเดี๋ยวเอา โอเค โอเคโอ้เดี๋ยวนะจะใช้ไม้ต้อง39อะไรหรอ โอเค โอ้วันพระอาทิตย์สวยสดงดงามผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ปกคลิปไม่เหมือนกับตัวคลิปเนื่องจากว่าผมต้องการความสวยงามผมไม่ต้องการความจริง อย่าลืมความจริงว่าเป็นอย่างไร โอ้โอ้โอ้ ขอโทษด้วยที่ร้องเพลงแบบเพี้ยนๆให้ฟัง โอเค ตัดไม้เรียบร้อย สโมกวี เย่เย่ ปะดามปะปะดาปะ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 ทิ้งไปทำไมวะเนี่ยสโมกสโมกสโมกโมโมกโมไข่โมไข่โมไข่โมโมเอาทิ้งไปทำไมวะเนี่ย ปะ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 แย่ เฮ้ย โอเค โอเค ท็อต นี่คือท็อตโอ้นี่คือแมงมุมมากโอ้หน้ากากแมงมุมครับตอนนี้เรายังไม่กะ โอ้ โอ้ถอยก่อน ยังไม่พร้อมสู้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมต้องการกำลังใจในการฆ่าพวกไอเวนตัวนี้ก่อน โอเคครับก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ทำอะไรหรือว่าทำอย่างไรกับไอแมงมุมตัวนี้แล้วก็ ใครอยากให้ทำคลิปหรือว่าอยากให้ทำแบนเนอร์ก็อย่าลืมติดต่อผมมาได้ในFacebook ไม่พี่เปอร์ครับขอโทษครับโอ้สำหรับนี้ก็สวัสดีครับโอ้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ MC Scape ก็ขอสวัสดีครับ โอ้เย่